กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย โอ้ พี่น้อง สิเป็นลมเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มดแดงขบ โอ้ พี่น้อง หลังจากเมื่อยแฮงพี่น้อง เทไข่มดแดง เบิ่งดู โพดโพพี่น้อง สิบ่ให้เมื่อยสิไปไสพี่น้อง อ้อ คอแม่น้องแก้มบุ๋ม ซอถิ่มเลยผู้ ซ้ำผู้บ่าวไล่จูบ <laughs> มดแดงไล่จูบพี่น้อง <laughs> เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำกินกะเบิด ตอนนี้ยังอยู่ป่าอยู่โคกเด้อพี่น้อง ยังบ่ได้เมือ แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเทิงสิไห้สิฮ้องอยู่ในป่านี่เนาะ เมื่อยแฮงหลายพี่น้องเอ้ย หน้าเขียวหน้ามุม คอน นั่งกอดกกเป่า เหงาคือคนเป็นบ้า ผู้บ่าวบ่ได้มาหา พี่น้องอย่าว่าอย่าสั่นว่าสิเด้อ ขอร้องเพลงหน่อยบาทหนึ่งสองบาทเนาะ เพราะว่าเมื่อยแฮง เมื่อยแฮงก็เลยสิงัดอารมณ์ออกให้มันส่วงจักบาท เออ เลาะไปแถวนี้แหละ เลาะลงไปเรื่อยๆ พู้น แถวพู้น เมื่อยวะ ยังเข้าตา ฮะ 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 ยังกันนี่ เออ เออ เมื่อยแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อพี่น้อง ร้องเพลงร้องหยังกะตามอารมณ์แม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ แงนเบิ่งฮังบ่ดอกบ่แดงนำ เออ ผู้ใหญ่ข้ามบ่แดงนี่ กายฮังบ่แดงน้อยได้นี่ กลับมาแม่ <laughs> กายฮังบ่แดงน้อยได้นี่ กะอย่ามันดอกฮังบ่ใหญ่ปานใด ปาซะเนาะ มาแล้วมาแล้ว เอิ้นมาก็มาแล้วว่าซั่น
น้อยก็บ่จงเป็นแล้ว
น้อยก็บ่จงแล้วว่าซั่นพี่น้อง ทางหลังพู้นพู้น ว่าพู้นพู้นพู้น เด้ นี่นี่ เห็นบ่
ใช่เลย
กายฮังมดแดงน้อยพี่น้องเอ้ย สะพรก็สิเลาะแถวป่านี่แหละพี่น้อง มีไข่อยู่บ่
จังหวะ
บ่มี บ่มี เอาลง วาบลงคะแนนนี่ โอ้
คนแรกตัวนั้นได้ คือเป็นตะมีตัวแน่ไม่ได้
ป้า จะเห็นบ่ จะเห็นบ่หางเทิงน่ะ พู้น
ไปสิเอากูได้ล่ะ
บักลงเป็นอะไร ไม่
บักอันนี้ เอายังบัก
ผ้าก็บ่มี
ผ้าก็บ่มี
เอาทาง
ตัวนั้นจะแนมที่ให้เห็ดโกดอยู่
ไป
เพิ่นเด้ มองกกอันนั้น
ป้า กกใบใหญ่ๆ ได้เสียวได้ ได้เสียวได้เนาะพี่น้องเนาะ ป้า ตดโปด ตดโปด
โปดอยู่เขาใครที่สิไล่ค่ะ เห็นปะ
ป้า พี่น้อง ยังบ่ได้พากันเมือพี่น้อง ต่อคลิปที่สองพี่น้องเอ้ย อ้อ
ตัวนี้เขาสั่งหรอก
จัก ยัง ยัง เออ ไข่ ไข่ ค่อย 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 ค่อยนี่ เออ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ เพียรเอา <laughs> หาเห็นบ่ เออ มันถือกระต่ายอยู่เนาะ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ
เจอนั่นเนี่ยก็ยังไข่อยู่เหอะ ยังย่างจะเสียเมื่อย
ปลาเมื่อยแต่เด้นี่ กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มก็มืด
เอาเว้ย ถือกระตานั่นซ้ำนี่
บ่ถือบ่
เอามันลงโยดมาหลายเลย หลายเด้อ
หลายยังวะ หาเลาะไปอีกนะ พระเมื่อยยังก็เด่น
เลาะเมื่อยเด้อ หาไป โอ้ย เอาเลย ได้เด้
คันเห็นปัดอยากเลาะบ่ คันบ่เห็นปัดอยากเมือ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ก็บ่ดี มนุษย์มาหนาเฮานี่ หาวก็ว่าหนาว ฮ้อนก็ว่าฮ้อน
มันมีหยังดีเสมอไป
แม่น ยัง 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 อย่าพาเอาลงได้ ป้า ยังบ่ได้เบิดนะฮะ ผู้ยังคูลงโคบๆอย่าพาเด้อ คันแบบนี้นั่นสามหั่งกับห่วยเนาะ
ทำห่างกะ รถอยู่ได้หมดละบ่จักเฮ้ยเห็นว่า
เบิ่งสิหาแหน่มึงยัง แย่อีก ทางไม้ไม่แสนะ
ทางแล้ว
เด่นเด่น เออ พ่อบัดนี้พ่อ ไม้จนหัก
พอได้มันยังลง เป็นบ่ไข่มันยังโอ้
ไข่มันยังอู้ๆอยู่บ่
ยังลง นี่บ่ นี่เนาะ มีแต่แม่
บ่มีบ่ บ่มีกะเลาะมาพี่ สิมีไข่อยู่บ่
บ่มีว่ะ
ดู คนเอาแล้ว
แม่
โอ้ย ค่ำลงแลงเลยพี่น้อง สิพากันอวยเมือแล้วเนาะ หน่อไม้ มันสุ่มหน่อไม้ก็สิออกคือกัน ว่าหน่อไม้ว่ะ เมื่อยพี่น้อง เออ ไข่อยู่ บ่ไข่ บ่ไข่ก็ไป ไปต่อเรื่อยๆ <sighs> หนักและหรือยัง
ก็บ่หนักดอก แต่ได้มันกัดนี่
เออ เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อย เมื่อย เศร้าอยู่วาบวาบอยู่ อุ้ย อุ้ย ก็แม่นล้มปะลุง อุ้ย ก็แม่นแอวหัก
นี่ค่ะบ่ มาจับนี่
เออ ลุยแต่นี่ขึ้นฮอดเทิงผู้ใด ลุยแต่นี่ขึ้นเทิงผู้
เออ มันก็ตามีอยู่ได้ล่ะ มื้อนี้ก็ทำท่าคือฝนสิตกก็บ่ตก
แม่น แม่ค้าอึ่งก็โทรถามว่า อ้าว บ่ได้อึ่งบ่ บ่ว่ะ
ฝนบ่ตก สิได้บ่ได้
พี่น้อง ตอนนี้กำลังมาฮอดนาตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมาย่างมาฮอดนา เหนื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย
ป่าอะไรนี่ บัวบัวอยู่
เออ หั่งน้อยๆ เจ้าก็แย่เลยเด้อ เพราะว่ามันไข่แถวนี้นะ
เห็นมันสิสวย
ไข่แฮง
สอบทาน
สอบทานพ้นห้ำยังวะ โอ้ยเหนื่อยแห้งพี่น้อง เลาะป่าเลาะโคกนำกันเด้อพี่น้อง บ่มีกะกลับปะ
ย่างไปทางใดล่ะ
ผู้เลยเที่ยวไปโหลดเฮาผู้เด้
หิ้วไปทางพุ้น
ไปหม่องจะเห็นห้างมันผู้ไปย่าง
ไปจ้ะ
ย่างไปเรื่อยๆแหละบาด
2 บาทก็ได้น้ำ ผักกะแยงบ่มีบ่
บ่มี
ผักอีก
ทั้งหาบทั้งคอนพี่น้องเอ้ย คอนไข่มดแดงน้อยหนึ่งเนาะ ได้บ่หลาย หาเห็ดนำก็บ่ได้เห็ด ก็หน่อไม้แถวนี้ ตาสิมีอยู่มันเขียวเนาะ ไปเนี่ย หาบ่ หามาแกงนะ
ไม่ได้แนงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว
เออ เออ พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิลำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี